นะโมพุทธายะสัมมาทิฏฐิ วิชชาจรณะสัมปันโน ส่วนคลิปนี้ก็จะมาย้ำเตือนครับ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของ บทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ที่สวดกันน่ะ ที่ทำไมถึงมีมงกุฎเป็นพระพุทธเจ้า ที่หมายถึงมีรูปพระพุทธรูปอยู่บนเหนือหัวเหนือเศียรเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้อย่า ละทิ้งความสำคัญไปนะครับ ผู้ใดสวดก็ให้รู้ว่านั่นน่ะคือบทพระคาถาของพระโพธิสัตว์ เพราะมีแต่พระโพธิสัตว์ที่มีรูปพระพุทธรูปอยู่บนหัว อยู่บนเศียรตรงจอมขวัญน่ะ ถัด อยู่ด้านหน้าจอมขวัญน่ะนั่นน่ะคือพระโพธิสัตว์ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย นั่นหมายความว่าเมื่อสวดแล้วก็ควรจะปฏิบัติบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ด้วย ในหลักการที่ค่อยๆจะปฏิบัติเต็มๆหรือปฏิบัติบางส่วนบางเสี้ยวหรือ ค่อยๆพัฒนาไปทีละก้าวทีละก้าวก็สุดแท้แต่ ผู้ใดจะมุ่งกระทำ อันนี้ ก็ขอ ย้ำขอเตือน เพราะว่า ยุคสมัย แห่งธรรมกาลยุคขาว มาถึง อีกคราวหนึ่งแล้ว จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่ เป็นผู้สวดเหมือนกัน ที่ตรงนี้ก็เลยต้อง บอกกล่าวแก่กันและกันและเผยแพร่แก่กันและกัน ให้ได้รู้ว่า บท พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าก็คือ เป็นของพระโพธิสัตว์ นั่นเอง เจริญสัมมาทิฏฐิวิถี